โอเค สวัสดีครับชมกันด้วยเนี่ยเดี๋ยวผมแฟนไลออนเกมเมอร์ทีวีกันครั้งนะ วันนี้ผมแฟนไลออนเกมเมอร์ทีวีเออแล้วพูดซ้ำทำไมวะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเอ่อโปรโมทเซิร์ฟ พี อี ที่สี่นะใช่ป่าวะจำไม่ได้ พี ที่สามโปรโมทเซิร์ฟอะไรวะ เออเซิร์ฟอะไรวะ เซิร์ฟอะไรอ่ะจำไม่ได้นะจำไม่ได้ ลืมนะลืมลืมลืมจำไม่ได้นะโอเค ตอนนี้เราก็จะ มาโปรโมทเซิร์ฟ apvp กันนะฮะก็ เป็นเซิร์ฟที่โคตรเท่นะบอกเลยนะก็ นะเดี๋ยว อธิบายหลักแบบ คือเซิร์ฟเนี้ยมีระบบโคตรเยอะ plugin โคตรเยอะนะโอเค เรามาดูกันเลย ระบบแรกนั่นก็คือระบบจุดเกิด <laughs> จุดเกิดเราก็จะอยู่ตรงนี้นะระบบที่สองก็คือ login นะ ทุกเซิร์ฟก็จะต้องมี login เนาะ register ก่อนเลยนะ register แล้วก็ตามด้วยรหัสของคุณว่าเอารหัสอะไรนะโอเค แล้วถ้าคุณเข้ามาครั้งที่สองนะก็ให้คุณพิมพ์ว่า login แล้วก็รหัสของคุณที่ login เมื่อกี้นะโอเค โอเคก็หลักๆคร่าวๆนะ แล้วก็จะมีซันตาคลอสแจกของขวัญด้วยนะของขวัญก็กดค้างไว้ที่พื้นนะก็สุ่มดวงว่าจะได้ของอะไรนะก็ประมาณนั้นเนาะโอเคเก็บไว้ก่อน นะ เก็บเก็บเก็บ นะ เชฟเชฟโอเค เอ่อหัวมังกร <laughs> หัวมังกร โอเค เอ่ออันดับอันดับแรกเราก็จะไปดูตรงนู้นกันนะ จาริสเจอ ปิดแชทไปเถอะ ขี้เกียจอ่านแชทนะปิดแม่งเลย จาริสใช่ปะวะคุกคุกคุกนะก็เป็นคุกนะแบบนี้ ก็ตรงนู้นนะ ตรงนู้นก็จะเป็นคำอ่านนะก็ นี่ครับข้อควรระวังนะ ก่อนจะแลกของให้คิดดี ถ้าโดนเกลียนแอดจะไม่รับผิดชอบโอ้ my god โอ้ my god นะโอ้ my god ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อจุดกระโดดนะว่า เชฟเชฟเชฟนั่นตกละ ยิ่งกระโดดไม่เก่งด้วย ไป ไปต่อกันเลยนะเออ warp นะ warp นี่คือ warp ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่ออะไรไม่รู้นะที่เขายังสร้างไม่เสร็จนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน ตรงนี้ก็จะเป็น วี ไอ พี นะเออโอเคโอ้โหไม่บอกด้วยนะ ภาพนี่แบบหายไปเลยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตรงนี้ ไป ติดต่อได้ที่ไลน์โปโต้คลาส ตอนนี้ไลน์ไลน์ไลน์เพื่อนเติม อ่านไม่ออกท่านชมอ่านมาเองแล้วกัน ที่จริงอ่านออกด้วยแต่มันอยู่ข้างล่างไง เออ ก็เลยแบบต้องย่องนะ โอ พี นะ นี่คือ โอ พี แอดมิน แอดมินแค่สี่คนนะ อ่า ก็ เต้นะ เต้ เต้ยีออน จี เอ็ม โอ พี ปุงปุง โอ พี คิงเนอร์ โอ พี เคนเคซี่ ซาซา โอ พี โอ้โห เคนเคซี่ก็มาเว้ย ไม่ต้องตกใจนะคือรูปหัวหัวใจนะ เออ สร้างมันก็ไปตรงเว้ย ไอ้ควาย ไอ้ควายอีกนะ สุ่มใช้ โอ้โหเว้ย นะ นี่คืออัพยศนะ ก็ อัพเลเวลกันให้มันมันกดไปเลยนะ กดไปเลย แต่ผมมันต้องใช้แบบ ผมต้องใช้ห้าล้านห้าแสนน่ะ เออ ตอนนี้ผมมีแค่สามล้านเองอ่ะ เออ ตอนนี้ผมก็เป็นยศอะไรนะ เดี๋ยวๆแวมไพร์เลือดบริสุทธิ์ห้านะ ก็จะขึ้นยศใหม่แล้ว ยศอะไรก็ไม่รู้นะ โอเค นี่ก็คือวาร์ปนะ วาร์ปแรกก็คือ Shop and Sell นะ ไปดูกันเลย ไป โอเค ตอนนี้ lag มาก <gasps> ตอนนี้คือ lag มากนะฮะ <laughs> โหทำไม lag จังวะ โอเคก็จะมีแบบนะ พวกอาหารอาหงอาหารเอาโฮเออาเฮอาเลอะไรประมาณนั้น อะไรประมาณนั้น โอเคโอ้ย นะ นี่ก็คือของซื้อนะ ไม่มีฟรีนะเซิร์ฟนี้นะ ถ้าท่านผู้ชมอยากได้ฟรีใช่ไหม สมัยก่อนอะเซิร์ฟ เอ พี อะ apvp สมัยก่อนอะมันมีเว้ย เฮ้ยนะ แต่มันสมัยนี้แล้วเนาะไม่มีอะ พิมพ์ทับ spawn เพื่อกลับล็อบบี้เนาะ ก็สมัยก่อนมีแบบ ดาบเหล็กนะ อาหารฟรีนะ เออ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ เพราะ ทุกคนแบบยศเยอะนะ เออ นะ ออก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 ไงวะเนี่ย ออกจากแชท ตอนนี้กำลังค้าง โอเค ออกจากแชทเรียบร้อย วาร์ปไทยแลนด์ เดี๋ยวท่านชมมาดูวาร์ปอันเองแล้วกันนะ ขี้เกียจเข้าให้ดูนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเช็คสถานะตัวของผู้เล่นนะ ก็ ดูสถานะผมกัน เอ่อ name capture เอ่อยี่สิบนะ เลือดยี่สิบเต็มนะ เงินสามล้าน สามล้านกว่าๆนะ win win นะ win เราเป็น win นะ เราฆ่าเยอะมั้งนะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นยานะ กดซื้อไปนะ แล้วก็จะได้ยา ถ้าชมอย่าไปกดตรงนี้นะ เนี่ย ตรงนี้เนี่ย มันจะติดยาพิษเหมือนไอหมอนั่นนะ เหมือนไอหมอนั่นน่ะนะ เมื่อกี้ คนไหนไม่รู้นะ จำไม่ได้ละ นี่ก็จะเป็นซ่อมนะ เอาของที่คุณยังไม่ enchant อะมากดตรงนี้เว้ย แล้วคุณก็ แล้วมันก็จะ enchant ได้เลย นะ เนี่ย ซ่อม item เรียบร้อยนะ โอเค กับหูกระโดดสูงเนี่ย โอเคสมัครงานสมัครงานอาชีพเงินดีก็ก็สมัครงานไว้กดไป ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ เทพอวยพรนะก็ เทพอวยพรก็ไม่มีแล้วนะโอเคเนาะ เทพอวยพรหมดแล้วนะไม่มีนะไม่มี โอเคไป ที่เหลือมาดูเองแล้วกันนะผมพาไป พี พี ไป ยิ่ง พี พี ไม่เก่งอยู่ด้วยโอ้โหแหลกมาก แหลกมากนะ ลืมบอกนะเซิร์ฟนี้มีดาบเทพทูนะก็ใครอยากซื้อก็มาซื้อได้นะโอ้โห โอ้โหยังไม่ได้เข้ามาทันเลยอะตายแล้วอะ โคตรเร็วอะโอเคจบคลิปมั่งเลย ไอ้หมวย จบคลิปกันแล้ววะเด็กหัวหมวยนะ โอเค เอออะไรวะ เออลิงก์ Ip อยู่ใต้ล่างคลิปนะโอเคก็ ไปเล่นกันเยอะๆนะเซิร์ฟนี้ก็รับรองสี่สิบคนนะโอเค ก็ โอเค เซิร์ฟนี้มีกิจกรรมด้วยนะ วันเสาร์กับวันอาทิตย์ เวลาสองทุ่มนะโอเค จบคลิปบ๊ายบาย goodbye.